สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ และนี่คือเจ๊น้ำรุงรังร้ายๆค่ะ วันนี้มานำเสนอค่ะ แบรนด์กูเองครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักครับ ยังไม่เคยลองใช้ใช่ไหมคะ นี่คือกระแจะจันค่ะสำหรับคนที่เป็นสิวฝ้ากระริ้วรอยจุดด่างดำรูขุมขนกว้าง โอ้โห ฝ้าตายไปเลยจ้ะแม่ แค่ใช้ตัวนี้นะคะ ก็เล็กๆของเราแค่นี้เองค่ะ ขยี้ให้เกิดฟองแล้วก็พอกนะคะ บอกเลยค่ะว่าโอ้โหจี๊ดมาก ฝ้าหนาๆนะคะ โอ้โห ตายเรียบค่ะ สิวเหรอคะ ไม่ไม่ทิ้งลากไว้เลยค่ะ และคนที่เป็นน้ำเหลืองไม่ดีนะคะ ขยี้ตัวนี้เลยค่ะทำให้เกิดฟองแล้วพอกไว้ สองถึงสาม นาทีนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะทำให้ผิวของคุณแข็งแรงขึ้น และช่วยกระชับรูขุมขนฆ่าเชื้อแบคทีเรียต่างๆ โอ้โห ผิวหน้าของเรานะคะ วิ่งเลยค่ะโอ้ยยังไม่หมดเพียงแค่นั้นนะคะ เรายังมี item ตัวอื่นอีกค่ะ นี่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 และนี่คือนางควรค่ะสำหรับคนที่อยากให้เลือดลมไหลเวียนดี ผิวเปล่งปัง โอ้โห ผิวตึงเหมือนแบบกินคอลลาเจนมาเลยทุกคน แต่ไม่ต้องกินนะคะ สบู่ไม่ใช้กินค่ะ สบู่ใช้ฟอกค่ะ ฟอกไว้นะคะ สองถึงห้า นาทีค่ะ นี่คือว่านนางควรร้อยแปดชนิดเป็นว่านมหามงคลค่ะที่รักล้างอาถรรพ์ได้ด้วยนะจ๊ะ พูดจริงไม่โกหก ไม่เชื่อหรอก โอ้โห ลองดูวิตามินต่างๆ นานาชนิดจะทำให้ผิวของเราขาว จะทำให้ผิวของเราตึง จะทำให้ผิวของเราดูเด็กดูมีออร่า ผิวอุ้มน้ำเลิศมากค่ะ และนี่คือ item ตัวสุดท้ายของเรานะคะ โอ้โหสครับลุงลังกาแฟอาราบิก้า ตัวนี้แม่เจ้าบอกเลยว่าขายดีมาก ขายดีสุดๆไปเลย ตัวนี้บอกว่าคนติดมากค่ะ ขี้แฮจักแร้คอดำขาดำขาหนีบล่องตรงล่องตูดดำหลังเป็นสิว และที่สำคัญกลิ่นตัวนะคะ โอ้โห หายเรียบตายสนิทเลยค่ะ ขยี้ให้เกิดฟองเมล็ดสครับติดมือเท่านั้นนะคะ ถูไปค่ะ ถูไปค่ะ พอกไปค่ะ พอกไปค่ะ โอ้โห ขี้ไคลออกมาเยอะมากค่ะทำผิวให้แห้งๆหน่อยแล้วกันนะคะ ถ้าจะหากว่าอยากให้เป็นอะไรนะ อยากให้เป็นแบบระเบิดขี้ไคลถูไปเลยค่ะ ถูเบาๆแค่นั้นนะคะ โอ้โห ผิวของคุณจะเงา เรืองแสงดูมีออร่าค่ะ เซตนี้ค่ะ จัดไปเลยค่ะ สี่ห้าสาม ค่ะ ทุกคน คุ้มมาก แก้ฝ้าก็มี แก้สิวก็ได้ ทำให้ผิวเต่งตึง เลือดลมไหลเวียนดี ผิวเซ็ตตัว ผิวอุ้มน้ำ นางควรเลยครับ ตัวนี้ระเบิดขี้ไคลขี้แฮจักแร้คอดำคุณแม่หลังคลอดคุณแม่ให้นมลูก เด็กก็ใช้ได้ไม่ทิ้งสารตกค้าง เซตนี้สุดยอด สี่ห้าสาม รีบตำกันนะคะอุ้ยคุ้มมาก ฉันอยากจะผิวสวย ฉันอยากจะผิวดีเลิศหน้าฉันก็วาวมาก อุ้ยดูหน้าสิ อุ้ยตายแล้วฝ้าหายไปเลยอะแม่ เลิศรีบตำนะคะ เดี๋ยวหมดโปร สุดยอด